แถลงเหตุตะเวนลักทรัพย์สายไฟในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน สิบ แห่ง สมาคมจักรยานยนต์ขนาดใหญ่อุบลมอบทุนการศึกษา ภาคีเครือข่าย ห้า จังหวัดอีสานใต้ร่วมประชุมเวทีโชว์แชร์เชื่อม นักเรียนใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนขายนมเปรี้ยว สวนสัตว์อุบลจัดวันเด็กออนไลน์ลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
Breeze Power ไฟว์ in วัน ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี แถลงเหตุตะเวนลักทรัพย์สายไฟในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี รวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมดกว่า สองแสน บาท ที่หน้าอาคารสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี พันตำรวจเอกธนาพันธ์พดุงการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี พร้อมด้วยชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาตะเวนลักทรัพย์สายไฟในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน สิบ แห่ง สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบ นาทีขณะที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีได้ออกตรวจตราพบนายธรรมศาสตร์บัวจูมอายุ สามสิบแปด ปี บ้านเลขที่ สองสามหก หมู่ที่ สิบห้า ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี กำลังกระทำความผิดตัดสายเคเบิล จึงได้เข้าไปทำการจับกุมพร้อมของกลางจำนวนหนึ่ง จากการสอบปากคำเบื้องต้น นายธรรมศาสตร์รับว่าตนและพวกอีกสองคนที่หลบหนีได้ร่วมกันขโมยสายไฟหรือสายเคเบิลตามริมถนนสาธารณะในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่จึงทำการขยายผลไปจับกุมผู้ต้องหาที่หลบหนีทั้งสองคน คือนายสันติสำราญวงศ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่ที่ สี่ ตำบลเจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี และนายณรงค์ปานสันเทียอายุ สามสิบแปด ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ สองสามหก หมู่ที่ สิบห้า ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมทั้งตรวจยึดของกลางอีกจำนวนหนึ่ง สำหรับของกลางที่ตรวจยึดได้ประกอบด้วยสายไฟทองแดงแบบสายมนออกจากหม้อแปลงไฟฟ้าสายเคเบิล ที โอ ที กรรไกรตัดสายไฟสีเหลืองจำนวนสองอันไม้สำหรับเกี่ยวสายไฟรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นสกูปี้สีน้ำเงินดำทะเบียนรอเรือต่อเต่าต่อเต่าห้าสี่หกกทมจำนวนหนึ่งคันรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิ รุ่นบีดสีแดงเหลืองทะเบียนขอไข่จอจานชอชิงเก้าสองเก้าอุบลราชธานีจำนวนหนึ่งคันรวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมดประมาณ สองแสน บาท ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสามให้การรับสารภาพว่าได้ออกตระเวนลักตัดสายไฟ สิบ จุดทำมาแล้ว สี่ถึงห้า เดือนใช้ช่วงเวลาก่อเหตุประมาณ สองนาฬิกาถึง หกนาฬิกาเมื่อก่อเหตุเสร็จแล้วจะนำของกลางที่ได้มาลอกและเผาเพื่อลอกเอาเฉพาะส่วนที่เป็นทองแดงเพื่อง่ายต่อการจำหน่ายโดยมีรถรับซื้อของเก่ามารับซื้อในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งมีรายได้ สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อครั้งในการขายสาเหตุจูงใจในการก่อเหตุผู้ต้องหาอ้างว่าตกงานและหาค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลอาการเจ็บป่วยของภรรยาเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งสามคนรวมกันลักทรัพย์ผู้อื่นตั้งแต่สองคนขึ้นไปโดยใช้ยานพาหนะในเวลากลางคืนจากนั้นจึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทางด้านสมาคมรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่อุบลราชธานีมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรของข้าราชการตำรวจเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวข้าราชการตำรวจที่เสียสละทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่ ที่สถานีตำรวจภูธรเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนายกำจรชัยสงครามนายกสมาคมรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่อุบลราชธานีพร้อมคณะเดินทางมามอบทุนการศึกษาให้กับบุตรของข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรเขมราฐจำนวนสิบเจ็ดทุนทุนละ หนึ่งพัน บาทเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวข้าราชการตำรวจที่เสียสละทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่โดยมีพันตำรวจเอกชัยกฤษโชติวันผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขมราฐกล่าวต้อนรับพร้อมร่วมมอบทุนในครั้งนี้ทางนี้สมาคมมีเป้าหมายหลักเพื่อประชาสัมพันธ์ปลุกจิตสำนึกและกระตุ้นเตือนรวมถึงรณรงค์ร่วมกับส่วนราชการให้ผู้ใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ให้เกิดความตระหนักในความปลอดภัยในขณะขับขี่และไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับสังคมตลอดทั้งเป็นศูนย์กลางของสมาชิกในการมีส่วนร่วมในการทำประโยชน์ให้กับสังคมตลอดจนช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและให้ความร่วมมือกับส่วนราชการและสมาคมไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ตัวแทนภาคีเครือข่าย ห้า จังหวัดอีสานใต้ ร่วมประชุมผลิตสื่อสนับสนุนเวทีโชว์แชร์ เชื่อมเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานใต้ เพื่อให้เกิดการเชื่อมประสานภาคีเครือข่าย สุขภาวะเขตพื้นที่อีสานใต้ และวางแผนปฏิบัติการร่วมกัน
เรื่องสุขภาพเนี่ยแต่คุณ
ที่ห้องประชุมอิ่มบุญหนึ่ง โรงแรมบ้านสวนคุณตา อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สำนักภาคีสัมพันธ์และวิเทศสัมพันธ์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ร่วมกับศูนย์ประชาสังคม และการจัดการองค์กรเอกชนสาธารณประโยชน์ พร้อมด้วยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และภาคีเครือข่ายจากจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดยโสธร และจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมประชุมความร่วมมือผลิตสื่อสนับสนุนเวที โชว์แชร์เชื่อมเกษตรอินทรีย์วิถีคนอีสานใต้ เพื่อให้ภาคีเครือข่ายร่วมกันกำหนดรูปแบบวิธีการผลิตสื่อดิจิทัล สนับสนุนให้เกิดการเชื่อมประสาน ภาคีเครือข่ายสุขภาวะเขตอีสานใต้ และวางแผนปฏิบัติการร่วมกัน การประชุมดังกล่าวเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้สื่อเพื่อนำเสนอเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ให้ประชาชนได้รับทราบถึงผลดีที่เกิดขึ้นทั้งในระยะสั้นและระยะยาวทางนี้สำนักงานภาคีสัมพันธ์และวิเทศสัมพันธ์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับศูนย์ประชาสังคม และการจัดการองค์กรเอกชนสาธารณประโยชน์ ได้ดำเนินโครงการพัฒนากลไกเชื่อมประสาน ภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนสังคมสุขภาวะภาคอีสาน มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ซึ่งการดำเนินงานมีความก้าวหน้าตามลำดับ ภายใต้การดำเนินงานโครงการดังกล่าว แผนงานสื่อภาคีอีสานไทย และภาคเครือข่ายที่เกี่ยวข้องมีบทบาทในการสนับสนุนให้นักสื่อสารสุขภาวะในท้องถิ่น ผลิตสื่อดิจิทัล เพื่อเชื่อมประสาน และเสริมแรงภาคีเครือข่าย รวมทั้งเผยแพร่รูปธรรมความสำเร็จประเด็นสุขภาวะของภาคีเครือข่ายที่เกิดขึ้นในพื้นที่สู่สาธารณะ
สักเรื่องหนึ่ง แล้วก็เอาคนรู้เรื่องไก่อินทรีย์
นักเรียนใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน ขายนมเปรี้ยวบริเวณสี่แยกไฟแดงคำน้ำแซบและบริเวณสี่แยกไฟแดงหนองตาโพนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่บริเวณสี่แยกคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเย็นหลังเลิกเรียนจะมีนักเรียนที่ต้องการหารายได้พิเศษระหว่างเรียนชวนกันนำนมเปรี้ยวมาเดินจำหน่ายให้กับผู้ที่สัญจรไปมาบนถนนระหว่างที่รถจอดติดไฟแดงในราคาแพ็คละหนึ่งร้อยบาท จากการสอบถามเด็กนักเรียนดังกล่าวทราบว่าทุกวันหลังเลิกเรียนตนเองและเพื่อนๆประมาณ สิบหก คนจะชวนกันนำนมเปรี้ยวมาวางจำหน่ายเพื่อเป็นการหารายได้พิเศษโดยใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหรือตั้งแต่เวลาประมาณหลัง สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปเดินจำหน่ายนมเปรี้ยวตามสี่แยกไฟแดงซึ่งจะจำหน่าย สอง จุดคือบริเวณสี่แยกไฟแดงหนองตาโพนและบริเวณสี่แยกไฟแดงคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบโดยจะทำให้มีรายได้วันละตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปถือเป็นการหารายได้พิเศษระหว่างเรียน สวนสัตว์อุบลราชธานีจัดกิจกรรมวันเด็กออนไลน์เพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีเด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามเพื่อรับของรางวัลเป็นจำนวนมาก
ด้วยนะคะแอดมินดูว่า
เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาสวนสัตว์อุบลราชธานีจัดกิจกรรมวันเด็กออนไลน์โดยไลฟ์สตรีมมิ่งผ่านช่องทางแฟนเพจ Facebook สถานีข่าว V Cable ที วี อุบล และแฟนเพจสวนสัตว์อุบลราชธานี อุบลซู รวมทั้งให้เด็กที่เดินทางมาเที่ยวสวนสัตว์ตามปกติ ซึ่งทางสวนสัตว์อุบลราชธานีเปิดให้เที่ยวชมได้ไม่เกินวันละ สองพัน คน ได้ร่วมกิจกรรมและรับของรางวัลมากมายทั้งนี้สวนสัตว์อุบลราชธานีมีความตระหนักและห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ โดยยังคงดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกรมการควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเข้มงวดและต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริการพร้อมทั้งขอความร่วมมือนักท่องเที่ยว รักษาระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing สวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาที่ใช้บริการ สแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะเพื่อเช็คอิน ควบคู่ไปกับการใช้แอปพลิเคชันหมอชนะ และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าใช้บริการ และหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยของทุกคนตลอดจนลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อด้วย ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในการจัดกิจกรรมวันเด็กในปีนี้สวนสัตว์อุบลราชธานีจึงได้กำหนดจัดงานวันเด็กในรูปแบบออนไลน์ โดยไลฟ์สตรีมผ่านช่องทางแฟนเพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบล และแฟนเพจสวนสัตว์อุบลราชธานีอุบลซู เพื่อให้เด็กและเยาวชนร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลในกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมทางสวนสัตว์อุบลราชธานีดำเนินการจัดส่งรางวัลให้ถึงหน้าบ้าน
อยู่เบิ่ง
คุณแม่ถือของขวัญให้กับ เด็กๆหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวคุณป๋าจะเอารูปด้วยค่ะ เมื่อน้องเห็นแม่
แจกนะคะอันดับค่ะลูก มาเร็ว
แมสหน่อยแมสหน่อยแมสหน่อย
ครับ
คนลูกคน
ครับ ขอเมสหน่อยแต่ขนมไม่
ไม่ต้องกลัวนะลูกคน
ครับ
ร้องไห้ให้แม่หน่อยลูก
อย่าหลงสิ ขอบคุณครับกลัวไหมคะ ไม่กลัวนะคะ เป็น
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลาปลานิลกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทปลาดุกกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทปลาช่อนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาเนื้อไก่ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละแปดสิบบาทเนื้ออกไก่กิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทปีกบนกิโลกรัมละแปดสิบห้าบาทน่องสะโพกกิโลกรัมละแปดสิบบาทราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละหนึ่งร้อยสิบบาทไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละหนึ่งร้อยห้าบาทไข่ไก่เบอร์สองถาดละหนึ่งร้อยบาทไข่ไก่เบอร์สามถาดละเก้าสิบบาท ราคาผักผักคะน้ากิโลกรัมละสามสิบบาทผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละยี่สิบบาทกระเทียมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาทหอมแดงกิโลกรัมละหกสิบบาท
ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ขายออก สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบสองบาทเก้าสตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบสามบาทเก้าสิบแปดสตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ยี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบแปดนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบลและเพจโสภณเคเบิล ที วี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ
วิ่งยามเช้าค่ะ เพราะเพื่อให้ ร่างกายอบอุ่นและมีสุขภาพร่าง กายแข็งแรง
อ่านหนังสือค่ะทบทวนบทเรียนที่คุณครูสอนมา
ตั้งใจฟังครูติวข้อสอบให้ครับ แล้วก็ขณะที่สอบไม่ลอกเพื่อน
เพราะว่าไปไหว้พระทุกวัน จะได้บุญค่ะ น้องพิตตี้จะแนะนำผาแต้มค่ะ เพราะเราจะได้ไปเห็นภาพวาดที่คนสมัยก่อนวาดค่ะ
หอมจะเลือกสถานที่ท่องเที่ยวคือ วัดกระเสมสำราญค่ะ เพราะมีทั้งโบราณวัตถุ
ขอแนะนำมาที่วัดภูพร้าวค่ะ จะได้เห็น วัดเรืองแสงค่ะ
สำหรับหนูให้แนะนำมาที่วัดภูพร้าวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนจะได้เห็นวัด เรืองแสงเหมือนกันค่ะ
สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ หนูขอแนะนำน้ำตกห้วยหลวงค่ะ เพราะน้ำจะเพิ่มขึ้นในปริมาณ ตามเดือนค่ะ และมีน้ำที่ใสค่ะ
ถ้าจะมาที่อุบลมาหาของกินกินเล่นก็ได้ค่ะ ของกินที่อุบลมีเยอะค่ะ น้องพอเพียงจะแนะนำให้ไปที่ เขื่อนสิรินธรค่ะ
สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลนะคะ น้องผักบุ้งขอแนะนำผาแต้มค่ะ ถ้าใครอยากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่แรกใน จังหวัดอุบลก็มาได้ที่ผาแต้มนะคะ
ถ้าใครจะมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลนะคะหนูแนะนำขอไปพี่บูนค่ะ พี่บูนมีแกงสะพือ ซาลาเปาขนมจีบอาหารเยอะมากมายเลยค่ะ
ถ้าใครอยากมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีผมจะแนะนำน้ำตกห้วยหลวง เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างหนึ่งของอุบลราชธานีครับ
มาจังหวัดอุบลราชธานีหนูขอแนะนำให้ไปที่เขื่อนสุรินธรค่ะ เพราะว่ามีที่ให้ล่องแพค่ะ
สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีขอแนะนำถนนคนเดินเขมราฐค่ะ เพราะว่ามีของกินและของใช้ ที่น่าใช้และของกินน่าอร่อยมากเลยค่ะ
ถ้าใครอยากมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานี หนูขอให้มาวัดกระสิมสำราญค่ะ เพราะว่าจะได้มาดูโบราณวัตถุค่ะ มาเที่ยวอุบลกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราทำได้ เราทำได้ เราทำได้